วันนี้ก่อนนอนเราก็มาคุยกันในเรื่องดีๆอีกแล้วนะคะอัญญา
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้มีดอกไม้ที่เราจัดแจกันมาเข้าฉากด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสวยมากเลยเราก็กำลังสนุกกับการจัดดอกไม้กันเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้แม่จะมาชวนคุยนะคะแม่จะเล่าเรื่องของการที่เราอะคิดบวกหรือว่าคิดลบเพื่อให้ดูว่าตอนนี้เราเป็นคนอย่างไรซึ่งเพื่อนๆก็ไม่ต้องอายนะคะถ้าเราจะมาคุยกันแล้วสรุปว่าเพื่อนจะคิดลบมากกว่าคิดบวกก็ไม่เป็นไรเราก็ปรับกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแม่กับย่าเรามาถามตอบกันก่อนเนาะเพื่อเช็คว่า
ใช่ค่ะ
อ่ามันจะมีทั้งหมดอยู่สิบข้อที่แม่จะถามนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือถือว่าแม่เป็นครูไปด้วยนะคะครูและแม่นะคะครูแม่แอนอารีนานะคะและน้องอัญญาและก็
นะคะ
<laughs> น้องชายน้องชายเด็กชายเลเจนด์อริยะนะคะ
เลเจนด์อริยะยะนะคะ
ค่ะเรามาดูข้อแรกนะคะเพื่อจะมาดูว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เอ่อมีความเป็นทัศนคติบวกหรือทัศนคติลบมากกว่ากันนะคะสิบข้อ
ใช่ค่ะ
ค่ะข้อที่หนึ่งคือเราเป็นคนที่มีความขยันหรือว่าเราเป็นคนเป็นคนที่แบบเออขี้เกียจอะไรเงี้ยค่ะ
เรามีความขยันค่ะ
เอาเอาจริงๆนะได้ว่าขยันไหมเราอ่ะก็ขยันเนอะ
ขยันค่ะ
ทำนู่นทำนี่เยอะมากเนาะ
ใช่ทำนี่แบบเยอะมากอะค่ะ
เออแล้วก็เรียนก็เข้าตลอดไม่เคยมีโดดเนาะไม่เคยมีแบบ
ใช่ ไม่เคยมีโดดค่ะ เข้าทุกคาบค่ะ แล้วก็
<laughs>
แล้วก็เรียนได้
ค่ะได้เกรดดีมากเลยเนาะได้สี่เกือบหมดเลยเนาะ
ได้เกรดดีมากนะคะ ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็อัญญาข้อสองข้อสองคือเชื่อในความสามารถของตัวเองหรือเปล่าคะ
เชื่อค่ะเชื่อในความสามารถของตนเองค่ะ
อืม
เวลาอยากจะทำอะไรก็ให้ feeling สิ่งนั้น แล้วก็คิดว่ามันจะได้ จะได้ จะได้
โอ้เชื่อมั่นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เชื่อมั่นแล้วมันจะได้ด้วยนะคะ
แล้วก็อย่างเรื่องความข้อที่สามคือมีความกล้าหาญหรือเปล่า
มีความกล้าหาญค่ะ
ค่ะก็คือถ้าตรงข้ามก็คือความแบบขี้กลัวกลัวว่าโอ้ยสงสัยจะแบบมีอันตรายแน่เลยโอ้ยอันนี้ฉันก็กลัวอันนี้ฉันก็กลัวกับแบบเฮ้ยฉันไม่กลัวฉันลองทำดูฉันต้องมีความกล้าเนี่ยคิดว่าเป็นแบบไหนมากกว่ากัน
ฉัน ฉันไม่กลัวนะ ฉันมีความกล้า
แล้วก็ข้อที่สี่คือมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ไหมหมายความว่ากล้าคิดอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆกล้าวาดนู่นวาดนี่หรือว่าทำคิดอะไรที่มันที่มันแบบไม่ซ้ำๆเดิมๆอ่ะกับแบบหรือว่าย่าชอบแบบแม่สั่งเลยว่าเออย่าไปทำแบบนี้ย่าวาดแบบนี้ทำอย่างนี้เลยลูกอันย่าชอบชอบแบบไหนคะ
อันนี้ชอบแบบคิด คิดสร้างสรรค์เองค่ะ
อื มค่ะอันนี้ก็เป็นในทัศนคติเชิงบวกนะคะแล้วก็ข้อที่ห้าข้อที่ห้าจะเป็นคนที่แบบเออ สู้ อัญญ่าว่าเป็นคนสู้ไหมหรือว่าเป็นคนที่แบบท้อถอยง่าย อย่างเช่นว่าแบบ เฮ้ยเรื่องเนี้ย เราจะต้องชนะให้ได้เลยกับแบบโอ้ยคนเก่งกว่าเรายังทำไม่ได้เลยเราจะไปชนะได้ไงเนี่ยอัญญาคิดว่าอัญญาเป็นคนแบบไหน
เป็นคนที่สู้ไม่ถอย
ใช่แล้วอัญญาแบบเป็นผู้ที่เด็ดเดี่ยวมากอันนี้แม่แอนเป็นผู้การันตีได้ว่าอัญญาเป็นคนเด็ดเดี่ยวมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่สู้สุดๆไม่ยอมแพ้เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็คุยกันมาห้าข้อเพื่อได้กี่คะแนนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันอีกห้าข้อที่เหลือนะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ